ตัวนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันควบคุมรถให้ด้วยนะครับ มีสตาร์ทเครื่องจากโทรศัพท์ได้ ล็อกรถได้คลายล็อกได้กดจากโทรศัพท์ได้เลย ตัวนี้งานติดตั้งจะเป็นแบบเสียบปลั๊กนะครับ ตัวนี้เป็น Y socket 100% เลย ไม่มีการปอกสายไฟรถนะครับ จับเสียบเข้าไปเลย ระบบ Y socket 100% นะครับ สามารถเสียบปลั๊กเข้าไปกับตัวรถแบบนี้ได้เลย ตัวนี้สามารถใช้แอปพลิเคชันล็อกรถคลายล็อกรถ สตาร์ทเครื่องผ่านมือถือแบบนี้ได้เลย วิธีใช้งานเบื้องต้นเข้าไปในแอปนะครับ ล็อกอินใช้ password นะครับ เสร็จแล้วเข้ามาที่ไอคอนของตัวแอปพลิเคชันก็จะมีปุ่มล็อก นะครับ ปุ่มคลายล็อก ปุ่มสตาร์ทเครื่องนะครับ ถ้าลูกค้าจะใช้แอปพลิเคชันสตาร์ทเครื่องนะ ต้องล็อกรถก่อนครับ กดล็อกก่อน แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทค้างไว้ 3 วินาทีครับ ครบ 3 วินาทีรถสตาร์ทเครื่องเองอัตโนมัติ หลังจากใช้แอปพลิเคชันสตาร์ทรถเสร็จนะครับแล้วปล่อยไว้แบบนี้เลยไม่ใช่รถอีก 10 นาทีมันจะดับเครื่องเอง นะแต่ถ้าจะใช้รถกดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับไม่ต้องสตาร์ทใหม่ครับขับได้เลยนะตัวแอปพลิเคชันใช้สตาร์ทเครื่องได้ใช้ดับเครื่องได้นะในปุ่มเดียวกันเลยกดค้างตรงนี้เลย 3 วิ ครบ 3 วิเครื่องยนต์ดับประตูยังล็อกอยู่นะครับ จะขึ้นรถกดคลายล็อกจากโทรศัพท์ตรงนี้เลย ประตูคลายล็อกได้ ครับ ตัวแอปแล้วก็ตัวรีโมทสามารถใช้งานสลับกันได้เลย ลูกค้าใช้รีโมทล็อกรถ สามารถใช้โทรศัพท์กดคลายล็อกก็ได้กดสลับกันได้เลยนะครับทำหน้าที่สลับกันได้เลย เอารีโมทเอาโทรศัพท์กดล็อก ใช้รีโมทกดคลายล็อกได้เลย ใช้งานสลับกันได้เลยนะครับ ในส่วนของรีโมทนะ ลูกค้าสามารถใช้กดสตาร์ทเครื่องได้เหมือนกัน ในแอป Start ได้ในรีโมทก็ Start ได้ครับ ปุ่ม Start อยู่บนสุดตรงนี้กดค้างไว้ 3 วิครับ ครบ 3 วินาทีเครื่องยนต์ Start เลย เหมือนกันครับ ใช้โทรศัพท์หรือใช้แอป Start มีการจับเวลาเหมือนกัน ถ้าไม่ใช้รถ 10 นาทีมันจะดับเครื่อง ถ้าจะใช้รถกดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับเลยไม่ต้องสตาร์ทใหม่นะ หรือถ้าเราต้องการดับเครื่องยนต์ก่อน 10 นาทีใช้ปุ่มสตาร์ทเครื่องครับกดค้างไว้ ทีนี้ไปดูปุ่ม Push start ครับอยู่ด้านซ้ายครับ สตาร์ทเครื่องหรือดับเครื่องทุกครั้งต้องเหยียบเบรกครับถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะไม่ดับไม่สตาร์ท ถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะเป็นการเปิดกุญแจคือกดเข้าไปเลยโดยที่ไม่เหยียบเบรกจะเป็นการเปิดกุญแจสมมติกดครั้งที่ 1 จะเป็น ACC ครับกดเข้าไปครั้งแรกเป็น ACC วิทยุเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ได้ นะกดเข้าไปอีกครั้งเป็น on ครับ on ก็พัดลมแอร์เปิดได้ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นโชว์หมดกระจกหน้าต่างกดขึ้นลงได้แต่ไม่สตาร์ทครับ กดอีกครั้งดับครับ ถ้าลูกค้าสตาร์ทเครื่องเหยียบเบรกด้วยนะครับเหยียบเบรกกด1ครั้งสตาร์ท แล้วก็ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องอยู่ครับ ลงมาจากรถเอารีโมทออกมาด้วย ล็อกไว้ได้นะสตาร์ทเครื่องอยู่แบบนี้กดล็อกไว้ได้เลยเดินไปธุระได้เลยไม่ต้องดับเครื่อง นะครับสตาร์ททิ้งไว้ได้เลยถือรีโมทเดินห่างจากรถแค่ไหนก็ได้ กลับมาที่รถจะขึ้นไปขับต่อกดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับเลยไม่ต้องสตาร์ทใหม่สตาร์ททิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย นะครับดับเครื่องก็เหยียบเบรกด้วยกด1ครั้งดับนะครับตัวนี้ก็จะมีระบบกันขโมยมาด้วย ในระหว่างที่เราล็อกอยู่นะครับไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้มีระบบตัดสตาร์ทตัดน้ำมันมีเสียงร้องด้วยครับ สตาร์ทเครื่องไม่ได้ ถ้ามีการบุกรุกก็ร้องได้ ครับโอเคเรียบร้อยครับ